สวัสดีครับเพื่อนๆซิมปันสุข ต้องการโพสต์ครั้งเดียวไป ยี่สิบ กลุ่มแบบนี้ไหมครับ ดูนะครับ ผมโพสต์แค่ครั้งเดียวแต่ไป ยี่สิบ กลุ่ม เป็นการผ่อนแรงเราด้วยเห็นไหมครับ อ่ะกลุ่มแรกคือกลุ่มนี้ ใช่ไหมครับ ซื้อขายมือถือสุรินทร์ ทีนี้พอเลื่อนลงไปอีก ไปอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ อ่ะ ตลาดออนไลน์เสื้อผ้าชาวอวบ อ่ะเลื่อนลงไปอีก โอ้ดีไหมครับแบบนี้เห็นไหมครับ ขายฟรีโพสต์ขายได้ไม่จำกัด กลุ่มเลยนะครับ ขั้นแรกคือต้องไปขอเข้ากลุ่มก่อน จากนั้นทำตามวิธีใต้คลิปนี้ ได้เลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็กดติดตามได้เลยนะ สวัสดีครับ